วันนี้พี่โพนะคะคึกมากนะคะ อยากกินต้มข่าไก่แบบ plant based เนาะ ก็เลยไปลงสวนนะคะ เอาวัตถุดิบมาเองหมดเลยไหนพี่โพไหนขอโชว์วัตถุดิบเด็ดหน่อย
อ่าอันนี้เป็นข่านะครับพอดีมันหน้าแล้งมันก็เลยไม่ค่อยมีข่าอ่อนเท่าไหร่แต่ว่า ก็จะต้องใช้ข่าแก่ผสมข่าอ่อนไปด้วยนะครับน่าจะโอเคเนาะหวังว่า
หวังว่านะคะ
อ่าแล้วก็อันนี้มี
อันนี้จากสวนเลยนี่ขุด
ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดแล้วก็อันนี้เป็นตะไคร้ครับขุดมาสด
เพิ่งขุดสดๆ แล้วเนื้อไก่นะคะ เราก็ไม่ได้ใช้ไก่เนาะ แต่เราใช้เจ้าสิ่งนี้แทนเนื้อไก่ นี่คือ banana blossom หรือว่าหัวปลีนั่นเองนะคะ เราจะมาสับแล้วก็แช่น้ำมะนาวนะคะ เก็บไว้ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่กินกะทิ นานๆทีจะกินกะทิเนาะ แต่ว่าต้มข่าไก่ถ้าไม่ใช้กะทิก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง โหพี่โพโหดมากอะขอดูพี่โพมาหั่นให้ดูหน่อยสิตรงนี้
ๆหืม
ไหนขอดูเนื้อเนื้อของเนื้อของข่าที่ นี่ อันนี้คือโหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอแบบเง่า
ใช
ขุดยาก่ไหมพี่โพครั้งนี้คือการขุดข่าครั้งแรกในชีวิตของพี่ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
ยาก
เหนื่อยไหมคะ
ยากมาก
จริงป่ะ คือขุดจุบจับจุบจับ
เพราะว่า ใช่คือดิเขาอยู่ลึกเหมือนกันนะครับก็เลยต้องต้องใช้แรงนิดนึงแต่ก็ดีครับก็คือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนาะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็
ชอบออกกำลังกายในการทำสวนผักไหมคะ
ชอบมากเลยครับเพราะว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยชอบไปยิมเท่าไหร่เพราะมันน่าเบื่อครับ
นี่เดี๋ยว
แล้วมันก็ไม่ได้งานมันก็เหมือนเราวิ่งแบบเอาพลังงานไปทิ้งอย่างนั้นน่ะแต่นี่คือเราก็ใช้พลังงานของเราแถม ยังได้งานอีกด้วยก็เลยคิดว่าเออมัน
ได้ขาด้วย
ได้ขาด้วยใช่ไหมครับก็เลย เออมันก็น่าสนใจดีเนาะ
สำหรับคนที่ชอบใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างพี่โพรู้สึกว่าถ้าออกกำลังกายฉันต้องได้ขาอย่างนี้
ใช่ ใช่ มันก็ efficient ดีเนาะ
<laughs> ชอบใช่ไหม ดีกว่าวิ่งเป็นหนูทิพย์จากบนเทรดมิลนะ
อืมรู้สึกแอบเสียดายพลังงานที่อุตส่าห์วิ่งไปนะเอาไปชาร์จแบตหรือชาร์จอะไรได้ก็ยังดีแต่นี่
เออใช่ว่าปั่นแบบว่าปั่นไฟมาใช้เนาะและนี่ก็คือวัตถุดิบจากสวนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวเตากันดีกว่า อ่าในลำดับต่อไปนะคะ เราก็ได้เจ้าตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มี
หอมแด
หอมแดง
ง
แล้วก็เตรียมมะเขือเทศไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่โพจะมาสับเจ้าดอกกล้วยหัวปลีนะคะ หนูดีเตรียมเห็ดมาให้ด้วยจะได้ครบเครื่อง แล้วก็พอดีมีอีกอันนึงเหลือเลยคิดว่าเอามาใช้ด้วยกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นกะหล่ำปลีออร์แกนิกนะคะ มาจากศรีสะเกษของคุณเหม่งชนัทหนูดีเหลืออยู่เท่านี้มาพักใหญ่ละ เดี๋ยววันนี้เอามาใช้ดีกว่า แล้วก็มีมีดมาให้พี่โพเลือกสามแบบเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวหั่นมะเขือเทศนะคะ เราต้องใช้มีดมีฟันแบบนี้นะคะ รวมถึงหั่นพวกมะนาวด้วย แล้วก็ดีเตรียม chef's knife มาให้ด้วย แล้วก็มีเจ้าตัวเล็กด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ พวกนี้เป็น อุ้ยโห ดูใบมีดน่ากลัวมากเลยอะ
อืมขอ chef knife นะคะ
อ่ะ chef's knife เหรอคะ เอาตัวนี้เหรอคะ อันนี้เขาเรียกตัวหกนิ้วหรือเก้านิ้วนะพี่ปอ
โอ้อันนี้น่าจะเป็นแปดนิ้ว
แปดนิ้วใช่ไหมอ่ะโอเคมา
<laughs> อันนี้เป็นมีดที่ใช้เมื่อ
พี่ใช้มาตั้งแต่สมัยไหนอะเนี่ย
อันนี้พี่ใช้ตั้งแต่ อยู่มหาวิทยาลัยเป็นคนคู่คือตอนนั้นนะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่หรอกแต่ว่าจำได้ว่าเราอุตส่าห์
ที่อเมริกาใช่ไหม คนคู่ เก็บเงินไปซื้อ
เก็บเงินซื้อใช่ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยเพราะว่าเราทำกับข้าวบ่อยตอนอยู่
Zwilling and Henckels เนาะ
ใช่ตอนอยู่ที่อเมริกานะครับเพราะฉะนั้น
เป็นแบรนด์ที่เรารักมาก
ใช่
พี่โพนี่นี่จะให้ดูทุกคนนี่ นี่พี่โพนี่พี่ลองใช้อันนี้วันนั้นหนูไปที่ช็อป Zwilling เขาบอกว่าให้ใช้เป็นแบบเนี้ยหั่น หั่นพวกพืชนิ่มจริงๆ ลองดูแบบฟันไม่ได้มีไว้หั่นเดี๋ยวนะหนูดีไปดูไปถ่ายฝั่งนู้นให้
มันก็จะง่ายกว่าเนาะ
นี่ มันจะง่ายกว่ามันจะง่ายกว่าค่ะ เนี่ย
ง่ายกว่า
เออมีดมีฟันอ่ะเห็นไหมมันมันจะแบบมันมันจะแบบไวกว่ามากเลย
ใช่
เออ อันนี้อันนี้เป็นความรู้ที่ได้มาวันที่ไปไปเลือกมีดนะคะ
ใช่
ทุกคน
อืม
นี่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูหั่นมะเขือเทศ หั่นมะเขือเทศอ่ะ ถ้าใช้เป็นมีดมีดมีฟันอ่ะ มันจะง่ายขึ้นกว่าอีกเยอะเลย พี่โพนี่ลองหั่นให้ดูหน่อย
อืม
จะถ่ายให้ดู
ได้สิคะหั่นหั่นยังไงคะ
นี่ ก็หั่นปกติเลยค่ะ แต่เห็นไหมดูมีดมีฟัน มันลงง่ายกว่าไหมพี่
ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ
ใช่ไหม แนะนำนะคะ ใครมีมีดมีดมีดแบบเขาเรียกว่ามีดขนมปังหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาใช้กับพืชกลมๆนิ่มๆอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
อืม อ่า
ง่ายกว่าเยอะง่ายกว่าเยอะ
ง่ายเยอะ เนาะ
เนาะเป็นความรู้ที่ได้วันไปเลือกมีดอะตลกมาแล้วแบบมันมันเป็น
อืม
game changer ของชีวิตดีเหมือนกัน แล้วก็อีกอันที่ได้ความรู้มาสมัยไปเรียนแบบทำอาหารนะคะ
อืม
ที่สวนสุนันทาเนาะเรียนหนูดีเรียนเป็นเชฟอาหารไทยเขาก็แนะนำให้มีพวกถ้วยสแตนเลสอย่างเงี้ยเอาไว้นะคะในบ้านเอ้ยในห้องครัวเพื่อที่จะเอาไว้ใช้แยกวัตถุดิบอะไรต่างๆ แล้วก่อนทำเมนูอันไหนเนี่ยก็จะต้องมีวัตถุดิบเตรียมพร้อมไว้เลย ห้ามวิ่งหาเด็ดขาดเนาะอ่าน้ำมะนาวบีบไว้อ่าอีกวิธีหนึ่งที่บีบมะนาวคิดว่าเพื่อนๆหลายคนรู้อยู่แล้วล่ะคือต้องใช้ส้อมเป็นตัวช่วยบีบเนาะอืมเนี่ยแล้วมันก็จะแบบง่ายขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นนิดนึง และนี่นะคะก็คือเคล็ดลับในการทำดินให้อร่อยในสวนผักของหนูดีเนาะก็คืออันนี้คือ compost ค่ะ ซึ่งหนูดีก็เพิ่งค้นพบเทคนิคในการที่จะ ทำให้มันสะดวกมากๆนะคะ ในตอนกลางคืนเนาะก็คือเวลาที่เราไม่สะดวกเอาเอาเอาเศษอาหารที่ทำเป็นมื้อเย็นนะคะออกไปทิ้งที่ถัง compost นะคะ เราก็ใช้เป็นเนี่ย เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะโถสแตนเลสเนาะแล้วก็มีฝาปิดอย่างเงี้ยก็ปิดไว้เลยเพราะจริงๆอ่ะหนูดีมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งซื้อมาจากเมืองนอกแล้วคือแพงมาก แต่ว่าไม่ดีเลยอ่ะเพราะมันเป็นเซรามิกปั้นสีแดงมีฝาปิดแล้วโอกาสที่จะแตกอะสูงมากๆเลยค่ะ ก็เลยเนี่ยถ้าใครจะมีอะไรที่ใส่สำหรับ compost นะคะ ก็แนะนำมากๆเลยก็เนี่ยเราก็ใส่เศษอาหารใช่ไหมคะเราก็เอาไปทำดินเนาะแล้วเราก็ปิดฝาไว้แบบนี้กลางคืนจะไม่มีนกมีหนูมีอะไรมากินอ่ะปอกแล้วเหรอ และนี่อันนี้คือส่วนหนึ่งของเอ่อข่านะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูกใหม่ค่ะ เพราะว่าเจ้านี่แก่แล้วก็ยังมีรากเราเก็บคือทุกอย่างนะพยายามจะให้มีการทิ้งไปให้น้อยที่สุดเลยค่ะ อ่าและนี่ก็คือส่วนที่ไม่กินนะคะ มีดอกด้วยขอเอ้ยมีลูกมันด้วยเดี๋ยวขอดูลูกมันหน่อย นี่มันจะมีแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เอาออกเนาะ เอาออกจนหมดนะคะ
ก็เอาออกไปเรื่อยจนเห็นจนเห็นเนื้อสี
จนขาวจั๊วะเลย
ขาวๆนะครับเรา
อ่าพ่อครัวบอกจะขอรับมีดก่อนนะคะ อีเจ้าตัว Zwilling นี่มันจะมีที่ที่รับมีดติดมาด้วยนะ
เสียอย่างเดียวคืออันเนี้ยทำทำมาสำหรับคนมือขวา
เอาเหรอไหนไหน
นี่ไงเขาต้องใช้มือ
อ่าไหนอ่าเชิญค่ะ นี่ ทำไมอ่ะมันเป็นของคนมือขวาเหรอ
ใช่ถ้าเป็นคนมือซ้ายจะต้องเปลี่ยนเป็นมือขวา
เออ อ่าโอเคนี่ค่ะก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
นะครับ
อ่าคือการรับมีดมันก็สำคัญนะทุกคนอ่ะโหพ่อครัวนี่คือซีเรียสเรื่องมีดอ่ะต่อค่ะ
อืมโอเค อ่ะเดี๋ยวล้างก่อนค่ะ
อ่าได้ดอกกล้วยสีขาวแล้วค่ะมีการหั่นบางส่วนทิ้งอ่ะพี่โพจะหั่นหน้าตาแบบไหน
อืมหั่น
ขอถามพี่โพไป inspire มาจากใครคะ เมื่อเช้าที่พี่ดู
เช้าเห็นเห็นคลิปของมาร์ควีนนะ
Migrationology เนาะ
ใช่คือเขาไปเหมือนไปเยี่ยมชนเผ่าทางที่เชียงรายอะครับ แล้วเขาก็ใช้ เป็นเนี่ยแหละครับกล้วยหยวกกล้วยเนี่ยแหละฮะไอ้หยวกกล้วยปะเขาเรียกหยวกกล้วยปะ
ไม่ใช่หยวกกล้วยอันนี้
เออหัวปลีหัวปลีหัวปลี
ดอกกล้วยดอกกล้วย
หัวปลีขอโทษใช้หัวปลีในการทำนะครับเนี่ยเนี่ยครับเขาก็จะฝานไปเราฝานหรือเราจะเอาทรงไหนดี
อ่ะ ค่ะ อ่ะให้พี่โพเลือกทรงให้พี่โพเลือกเลย
อ่างั้นเราเอาอันนี้ดีกว่า
อ่าพี่จะเอาทรงนี้แต่หนูไม่ชอบหั่นแว่นอู้ขอดูข้างในหน่อยสิวิดอกมันเรียงกันน่ากินมากอ่ะค่ะเรียนเชิญ
นะฮะอืม
อ่ะพี่จะหั่นอ่ะตามใจ พี่หั่นเป็นแว่นเหรอ
มันจะเฉียงเฉียงนิดนึงเห็นไหมอืม
อ่ะโอเคโอเคก็ได้ แต่หนูว่าหั่นแนวตรงเป็นตามเนื้อไก่ดีกว่า
อ่ะครึ่งหนึ่งตามแนวเฉียงละกันแล้วเดี๋ยว
อ่ะ ครึ่งหนึ่งแนวพี่ครึ่งหนึ่งแนวหนูว่าสั้น
อ่าได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะคะโอเคนี่ก็แช่น้ำไว้
อ่าเราต้องแช่น้ำไว้ด้วย จริงๆหนูดีว่าหน้าหน้าหน้าบีบมะนาวในน้ำแต่พี่โพบอกพี่จะไม่บีบทำไมล่ะคะ
เพราะว่ามันจะมันจะมันจะเปลี่ยนสีตอนที่โดนอากาศครับเพราะฉะนั้นอยู่ใต้น้ำมันก็ไม่โดนอากาศอยู่แล้ว
อ่ะโอเค
นะฮะ
อ่ะอันนั้นหั่นเป็นแว่นออกมาแบบนี้นะ
อ่าหนูจะเอาไหน
อ่ะขอหั่นแนวตรงเลยค่ะทางตรงใช่ค่ะ
อย่างนี้แหละคะ
ตรงๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อูนี่หนูถ่ายซูมเหมือนกับข้าวกับปลาโอเลยอะพี่โพ เราก็เป็นแฟนคลับกับข้าวกับปลาโอเนาะอู้อย่างนี้นะคะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าโอเค
อ่าได้อย่างนี้แล้ว
นะคะ
อ่าโอเคเรามีวัตถุดิบคือเจ้านี่เจ้านี่ไปเดี๋ยวเราไปลงหม้ออุ้ยพี่โพพี่โพขออันนี้ด้วยพี่สับอันนี้ด้วยได้ไหมอ่ะ
โอเค จะเอาอันนี้จะสับแบบไหน
อ่ะเอาก้านทิ้งก่อนนะคะ เพราะว่าดำแล้วค่ะพี่โพอาจจะต้องสับตรงดำทิ้งอันนี้คือของเหลือนะคะทุกคน อุ้ยก็ยังเนี่ยพวกพืชผักออร์แกนิกมันเก็บได้นานจริงๆนะนี่คือกะหล่ำปลีออร์แกนิกอ่าโอเคค่ะเราคงใส่กะหล่ำปลีด้วยเนาะอ่าอันนี้เดี๋ยวเอาไปทำดินนะคะ
อืม
อ่าได้ค่ะ กะหล่ำปลีอีก เดี๋ยวต้องกะหล่ำปลีต้องเอาไปทำอย่างอื่นด้วยแล้วล่ะพี่หนูว่ามันได้เยอะมากเลยอะ
ใช่ฝีมือเลย
ไม่เดี๋ยวมันจะจืดเนาะ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ทำเมนูอื่น อื้อหือดั่งพ่อเชฟชาวญี่ปุ่นเลยนะคะ
อืม อย่า
ทุกคนดำแล้วค่ะดำแล้วค่ะ ต้องขอใส่มะนาวนิดนึงค่ะรบกวนนิดค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ่ะเชิญเลยค่ะอย่าเยอะอย่าเยอะอ่าโอเคโอเคโอเค อ่า วาซันวาซันมือใหม่มือใหม่ อ่ะค่ะ เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่หัวเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับหม้อมะเขือเทศของเรา <laughs> นี่ แล้วตรงนี้ก็มีกะทินะคะดีใส่กะทิไปแล้ว ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้แล้วก็เป็นกะทิเนี่ยแหละหนึ่งกล่อง แต่ว่าหนูดีไม่อยากใส่กะทิมากกว่าหนึ่งกล่องแล้ว พี่โพเลยบอกว่าถ้าเอาให้สบายใจกินเป็นนมอัลมอนด์แล้วกันใช่ไหมพี่โพคิดว่ายังไง
ลองผสมกันดูครับไม่เคยลองเหมือนกันนะปกติเคยใช้แต่กะทิ
ใช่ใช่
ก็เลย
เราก็อยากได้กลิ่นหอมของกะทิ แต่ว่ากะทิก็ไขมันอิ่มตัวสูงแหละเนาะนี่ก็เป็นไหนดูซิ อ่าแต่ดีเตรียมมาให้สามขวดเลยนะคะนี่เป็นของ Almond Crazy เนาะ
ใส่แค่สอง
พี่คิดว่าใส่สองเหรอ
ลองดู
คือจะบอกว่ายี่ห้อเนี้ยอร่อยมากนะคะ เขาทำสดเลยนะคะ Almond Crazy เนาะไหนไหนดูซิพี่โพขอดูความโฟม ความครีมนี่ ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะโอเค
นี่อ่ะ
สองขวด
นี่ก็คือนมอัลมอนด์สองขวดแล้วก็กะทิหนึ่งกล่องเนาะ
อือฮึ
อ่ะแล้วก็นี่เครื่องแกงของเรามาแล้วค่ะตะไคร้ใบ
กี่ขวด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดต้องฉีกนะจ๊ะเดี๋ยว
นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตะไคร้ทุบแล้ว
เดี๋ยวไว้ใส่หลังเลย ตะไคร้ทุบแล้ว
อืม ข่าข่าใส่หมดเปล่า ใส่หมดไปเลยแล้วกัน
<laughs> หมดเลยหมดเลยใบมะกรูดต้องเอาไว้ฉีกทีหลัง
ไหนๆก็
แล้วก็นี่เราต้องใส่นี้ด้วยพี่โบทุบแล้ว นี่ใบมะกรูดเดี๋ยวสอนสอนวิธีฉีก ฉีกตามเส้นอย่าให้เส้นมันลงไปพี่โบ เดี๋ยวหนู
ได้หมดได้หมด
หนูหนูเรียนทำอาหารไทยมาเดี๋ยวฉีกให้ดูอ่ะพี่ไทยนะ นี่นะคะ ให้ดูนิดหนึ่ง ยับเยินค่ะ นี่อันนี้นิดเดียวพอดีเรียนมาจากการครัวไทยของสวนดุสิตอาจารย์สอนให้ฉีกแบบนี้ เพื่อไม่ให้เส้นน่ะมันลงไป
ถ้าเส้นลงแล้วจะเป็นอะไรเหรอคะ
มันก็จะแบบมันไม่สามารถกินได้อะค่ะ มันทำให้เสียอรรถรสค่ะ
เสียรส
เสียอรรถรสค่ะ
ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยเพราะปกติก็ขยำขยำแล้วก็ลงไปตลอดเลย
นะ จริงเหรอ
<laughs> ใช่นี่เป็นความรู้ใหม่
ฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ใครอยากเรียนวิชาการครัวไทยที่ที่ราชภัฏสวนสุนันทานะคะ แต่ยุคมันเป็นเหมือนการครัวไทยแล้วแบบส่งเชฟไทยออกไปแบบอเมริกายุโรปอะไรเงี้ยค่ะบีก็เรียนอยู่นานเหมือนกันแบบมีความสุขมากๆเลยได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แต่ไม่ใช่
อื
plant based นะคะ
ม
เรียนเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว
อืม
ไปทุกเสาร์อาทิตย์เลย สอนเรียนแกะสลักผักเป็นก็ที่นั่นแหละ อ่าโอเคค่ะ นี่ค่ะ
อืม
พอสเลย หอมแดงนะคะ โอเคค่ะ โอ้โห ไหนดมดมดม อุ้ยหอม อุ้ยกะทิแค่หนึ่งส่วนสามก็โอเคแล้วอะในลำดับต่อไปใส่อะไรดีคะ
อืม
อ่า ต่อไปใส่มะเขือเนาะ
แค่นี้พอ
อ่า ต่อไป ใส่หมดเลยไหม
หมดเลยอือหือ
หมดเลยเหรอ นี่เห็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งถุงนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็อันสุดท้ายนี่นะคะ นางเอกของเมนูนี้เลยไหนอ๋อพี่โพใช้ช้อนตักอย่างนี้เลยใช่ไหม
อือหือ
ครับผม อืม เจ้าตัวเซตเนี้ยมันเจ๋งมากกันดีจะบอกว่าตัวอุปกรณ์การตักการคีบนี่ I love มาก พวกแบบซิลิโคน โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ หมดไหมอ่ะนี่ว่าไม่น่าจะหมด
จะใส่ไม่หมดนะ
ไม่น่าจะหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถ้าเหลือเดี๋ยวเอาไปยำ
แค่นี้ก่อนละกัน อ่ะโอเคใส่แค่นี้ก่อนละกัน
อ่านี่ค่ะเราก็ใส่กะหล่ำนะคะ นิดนึง นี่ก็มีการใส่กะหล่ำเข้าไปค่ะ จะได้แบบหลากหลายผักนิดนึง
แม่เดี๋ยวค่อย
นี่ค่ะ เดือดปุดๆเลยทุกคน อ่ะเราก็จะรอให้น้องเดือดนะคะ ปิดฝาไว้อีกแป๊บหนึ่ง อ่าโอ้ยสุกฟูแล้วค่ะ ได้เวลาปรุงรสแล้ว อันนี้อะไรคะพี่พอ
นี่เป็นน้ำตาลปี๊บครับ
อ่า น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือน้ำตาลมะพร้าวเนาะ นี่นะคะ เราใช้เป็นซีอิ๊วขาวเรือทองนะคะ นี่เป็นตัวพรีเมียมเลยของง่วนเชียงนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ตัวนี้อร่อยมาก อ่าโอเค ไม่ใช่น้ำปลานะคะ อ่า และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือเจ้าสิ่งนั้น โอ้โห อันนี้ใส่แล้วก็กดๆเข้าไปนิดนึงให้จมน้ำ อ่า แล้วเราก็จะ ดับไฟเลยนะคะ นี่ไหน ดับไฟเสร็จแล้วเราก็ใส่ปรุงสุดท้ายคือเจ้าสิ่งนี้ น้ำมะนาวค่ะ เนาะ นิดนึงตอนจบนะคะ ให้มีรสเปรี้ยว มะนาวนี่ส่วนใหญ่เราก็จะใส่ตอนดับไฟนะคะ อาจารย์ตอนเรียนทำอาหารไทยเขาบอกว่ามันจะได้ไม่ขมเนาะ ก็หนูดีก็ทำจนชินค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เตรียมจานบะเริ่มเทิมเลย มาไว้ให้ใส่ต้มข่าไก่ อ่า นี่ค่ะเรียบร้อย